โอ้ยนั่งครับเพชรนั่งด้วย
ให้ตาไปนั่งด้วย
หนูก็นั่งกับคุณแม่ล่ะ
เหนียวมาเร็ว
เมื่อคืนพามาเล่นเหมือนงานที่ซ้ำสูง เล่นสไลเดอร์ว่าสุดท้ายเฮียเปียกเปิดกลับไปอาบน้ำไม่จังค่อยนอนนอนตีหนึ่งเป๊ะเมื่อคืนอ้วเที่ยงคืนเลย
เอา
เออ
น้องเป็นสาวขอนแก่น
เต้ น้องขอนแก่นไหม
หนูเป็นคนที่ไหนอ่ะ
หนูเป็นสาว สาวบ้านอะไรนะ โอ้โหกางเกงขาว
บ้านห้วย
<laughs> สาวบ้านห้วยเตย <laughs> แฝดสาม <laughs> ว่าได้ตั้งทาได้ใส่สุดแบบนี้ว่าได้คิดว่าสิใส่คือกันได้นั่น สีเดียวกันเลย พรุ่งนี้ก็จะได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่ทุกครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเด้อมืออื่นนะ วันนี้พ่อเล่นอยู่มันจา
มีใคร ที่ไหน ไม่มีใครเลย พ่อเป็นตาย่านแท้
วางไหน
ตีมันเลยตีมันเลย
No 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 no
พ่อแม่นเราสี่ไปพ่อพี่ผู้ใด
ตีใคร
ไม่มีใครเลย
ไม่มีหรอก
หาว่าตัวเป็นคำปล่อย
ตัวใครตัวมันนะ
ไม่นะ
เออไม่ไปนะ ยายติ๋มยายติ๋มจะกลับแล้วกลับไหม ปะกลับกันลูกปะ กลับแล้วนะ ยายติ๋มจะขึ้นบ้านแล้วนี่
ไม่นะ
ไม่ไปนะ
บ๊ายบาย ไม่ไปไม่ไปนะแต่บายบาย ไม่ไปแต่บายบายเอาแบบไหนเนี่ย
ไปไหมไปไหมกลับบ้านกันเถอะ
บายบาย
บายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ปวดจุ๊บจุ๊บปวดบังคายังว้า
รองเท้า ไม่ได้ใส่มา
บ่ได้ใส่มา โอ้ย หล่าหน่อยสิเมียได้บาทนี่ อูยา
เอาเสียงไหนเขา
เสียงมาให้เสียงเขาเสียงแหบ ปูเฮ็ดให้เสียงให้ลูกหลานเสียงดีเสียงเมื่อให้เก็บคอยังให้โซ่ให้ซ่วงให้เศร้าเด้อ ไปอยู่ค่ะไปอยู่กำลังไปค่ะ
ไม่นะ ไม่นะ
ไปแล้วค่ะไม่ต้องไปแล้วจ้าละมาแล้วค่ะ เอาไม่ค่ะมาด้วยกันเลยค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวตัวเป็นปล่อยไปไปไป โอ้จะกลับแล้วปู
บอกปู่บอกปู่จะกลับแล้วค่ะ
บอกคะจะกลับแล้วค่ะ ไม่นะเออ
หนูมางอนแล้ว
ไม่นะ
เป็นอย่างนั้นเนาะเป็นอย่างเนาะบัด
ทำไมอะคะ
คือว่าโฟนหนูนะตัวไม่นะไม่นะ
หนูไม่นะไม่อะไรคะ
ไม่นะ
กลับบ้านนอนมันดึกแล้ว
นะโน
จากกันนี่แหละ
โน
โทรมาหาว่าจะจะกัดไว้นะ
เอาโนโนมาสั่น โนนะ โนนะ
ไอ้แจม
จ้า
กินมาเลย
ตีใคร
ตีมันเลย ตีไผเนาะบาทนี่เนาะ ตีไผบาทดิ
มัน
ไหนไหนคนไหน
ตีคนไหน
คนไหน
คนนี้
คนไหน
คนไหน
คนนี้
คนนี้
ไหน
มากี่คน มากี่คน
คนนี้จ้า
อ๋อคนนี้เหรอคะไหนไหนไหนคนไหน ไหนคนไหน
คนนี้
คนนี้เหรอ โอ๊ยตรงนี้เลย อื้อหือตีแล้วค่ะ ตีแล้วค่ะ
ไม่
ไม่นะ
เอา
ไม่นะ ไปเอาคุณคอยนะ
อ๋อเอาวุนพลอย
นั่นเลย
จ้า
เออ เออ
แปลให้ฟังยังไง
กลับบ้านเลยค่ะ กลับบ้านกันนะ
ไม่ใส่รองเท้ามาเหรอ
บ้า bye bye
ไม่นะ
ไม่ต้องไปนะ
ไม่นะ
ไม่นะ ไม่ใส่รองเท้าเหรอคะ ยายหนูจะไปนอนบ้านน้องพลอย
ไม่นะก็ไปนะ
ไปไปไป
สนุกเดินเล่น แมน น้องเพชรสนุกไหมลูก น้องเพชรเห็นปู่กับย่าไหม เมื่อกี้เห็นไหม เห็นไหมหนูเห็นไหม ฮะหนูเห็นไหม ค่ะหนูเห็นไหม ไปเลยค่ะวิ่งไปเลยวิ่งไปหายายไป วิ่งไปหายายติ๋มแล้วเร็วไปไป
ไม่นะ
ขนาดพ่อยังเป็นคนที่มาผิด
คอยหุ้งจัก